แหล่งประวัติศาสตร์ นักปราชญ์เมืองอุบล ประชาชนใฝ่ธรรม คุณค่าล้ำเจดีย์สองสมเด็จ อำเภอดอนมดแดง เป็นอีกอำเภอหนึ่งในเขตปกครองของจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล สี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลดอนมดแดง ตำบลคำไฮใหญ่ ตำบลเหล่าแดง และตำบลท่าเมือง มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบหก คน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร โดยมีนายประพันธ์จันชุ่ม เป็นนายอำเภอคนปัจจุบัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนมดแดง ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง มีนางอมรรัตน์คงสำรวย เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน และมีนายสุภโชครัตโน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าแดง เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู หนึ่ง คน ครูอาสาสมัคร สอง คน ครูกศนตำบล หก คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สาม คน และพนักงานบริการ หนึ่ง คน แบ่งโครงสร้างการบริการงานออกเป็น สาม กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มงานจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจกรรม ซึ่งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคณะกรรมการศึกษา ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ โดยมีปรัชญาของสถานศึกษาคือ คิดเป็น ทำเป็น เน้นพอเพียง อัตลักษณ์คือใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และเอกลักษณ์คือสถานศึกษาส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนมดแดง จะจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับผู้เรียน เพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานตัวบ่งชี้การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้รับบริการ กศน.อำเภอดอนมดแดง ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ที่ครอบคลุมในเรื่องการเป็นคนมีความสุข เป็นคนดี และเป็นคนเก่ง โดยพิจารณาจากการมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี เป็นคนดีของสถานศึกษาครอบครัว สังคม ประเทศชาติ ใฝ่หาความรู้อย่างต่อเนื่อง มีเหตุผลในการตัดสินใจ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับดี มาตรฐานที่สอง ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาการให้บริการ กศน.อำเภอดอนมดแดงได้ดำเนินงานตามภารกิจการจัดการศึกษาการให้บริการของสถานศึกษาเป็นที่พึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายที่มาจากกระบวนการทำงาน ร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมีคุณภาพตามระดับมาตรฐานที่กำหนดได้ มาตรฐานที่สาม คุณภาพการบริหารการจัดการ ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยมาเป็นเป้าหมายในการบริหารการจัดการเพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี มีความสอดคล้องระหว่างโครงการกิจกรรมกับมาตรฐานกศน.สู่การกำหนดนโยบายบริหารการจัดการให้เป็นไปตามแผนการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารที่ถูกต้องและครบถ้วนในปัจจุบัน มีการนิเทศติดตามประเมินผลและนำผลการนิเทศติดตามประเมินผลไปใช้ในการตัดสินใจและปรับปรุงพัฒนา สถานศึกษาได้มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ถูกต้องครอบคลุมทันสมัย พร้อมใช้ต่อการวางแผนการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมภารกิจด้านการบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารบุคคล และการบริหารทั่วไป รวมทั้งงานสนับสนุนอื่นๆ โดยเกิดจากความร่วมมือของบุคลากรสถานศึกษา ซึ่งส่งผลต่อการบริหารการจัดการตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารจัดการองค์กร ด้านการพัฒนาบุคลากร ด้านงบประมาณ ด้านวิชาการ และด้านบริหารทั่วไป ครอบคลุมครบถ้วนทั้งสี่ด้าน ซึ่งในการบริหารการจัดการดังกล่าว ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา มาตรฐานที่สี่ การประกันคุณภาพการศึกษา กศน.อำเภอดอนมดแดง ได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในของการศึกษา ตามหลักเกณฑ์ วิธีการและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐาน จัดระบบสารสนเทศ ดำเนินการตามแผนพัฒนาของการศึกษา ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ประเมินคุณภาพ รายงานผลการประเมินตนเอง ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ห้า อัตลักษณ์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอดอนมดแดง ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จนบรรลุผลตามปรัชญาพันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา รวมทั้งความสำเร็จตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ภายใต้เอกลักษณ์ สถานศึกษาส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มาตรฐานที่ หก มาตรการส่งเสริม กศน.อำเภอดอนมดแดง มีการจัดกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้นทางการศึกษาของสำนักงานกศน.และกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาการส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น โดยมีการกำหนดแนวทางการพัฒนา ร่วมกันชี้แนะป้องกัน และแก้ไขปัญหาสังคมตามนโยบาย จุดเน้นและแนวทางการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งที่สถานศึกษาได้รับมอบหมายหรือกำหนดเอง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้น แนวทางการพัฒนาดังกล่าว สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามกาลเวลาและปัญหาสังคมที่เปลี่ยนไป เช่น การศึกษาเพื่อการมีงานทำ การส่งเสริมหรือสืบสานโครงการพระราชดำริ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การป้องกันสิ่งเสพติด การป้องกันอุบัติภัย การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม การพร้อมรับการเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน โดยสถานศึกษาชุมชนและสังคม มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรการส่งเสริมและหน่วยงานต้นสังกัดให้รับรอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กศน.อำเภอดอนมดแดง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและผู้รับบริการ โดยมีระบบประกันคุณภาพในการศึกษาเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินงาน และได้มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เมื่อสิ้นสุดงบประมาณและผลการประเมินตนเองที่มีการพัฒนาที่สูงขึ้น คือผลของการประเมินคุณภาพภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่ากับ แปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เท่ากับ แปดสิบเจ็ดจุดสี่หก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ แปดสิบแปดจุดสามสาม ซึ่งทั้งสามปีอยู่ในคุณภาพระดับดี และเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสาม โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งผลการประเมินในภาพรวมเท่ากับ เก้าสิบจุดหนึ่งหก อยู่ในระดับคุณภาพระดับดีมาก สำหรับการประเมินสถานศึกษาโดยต้นสังกัดในครั้งนี้ ถือเป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ ในการดำเนินงานและการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาคน พัฒนางาน และพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ของกศน.อำเภอเมืองดอนมดแดง และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินสร้างสังคม แห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้นโยบาย กศน.เพื่อประชาชนบนเพื่อฐานการศึกษาตลอดชีวิตต่อไป
กศนสร้างสังคมอุดมปัญญา จัดการศึกษาประชาทุกเขตคามตลอดชีวิตมีสิทธิ์เรียนได้ทุกอย่าง เลือกเรียนรู้ตามอัธยาศัยตน อ่านเขียนคิดเป็นเห็นทางพัฒนา รวมปราชญ์ครูบาภาคีมิตรจิตกุศล สร้างโอกาสเสริมเติมค่าให้ประชาชน ในแหล่งฝึกฝนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสื่อเรียนทันสมัยทั้ง ไอ ซี ที เทคโนโลยีมีใช้ฝึกคนใจสู้ นำหลักปรัชญาพอเพียงเป็นเยี่ยงอย่าง ให้ชนฟื้นฟู